สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็เอาผลงานเป็นการซ่อมนะครับผลงานการซ่อมล้อแม็ก ร้านผมร้านผมรับซ่อมล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ รับซ่อมล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นไอ้พวกขอบแม็กเปิดขอบแม็กยิ้มหรือบางคนเรียกล้อดุ้งล้อคดอะไรพวกเนี้ย ก็ลองแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ ถ้าเป็นอาการเสียหายนะครับความเสียหายที่เกิดจากขอบแม็กเนี่ยขอบแม็กบริเวณเนี้ยครับเนี่ย มันบานนะครับมันบานออกมาหรือว่ามันเปิดออกมาเนี่ยครับทางร้านผมรับซ่อมได้นะครับรับรองว่าการซ่อมเราได้มาตรฐานนะครับไม่ไม่ใช่เอาค้อนตีแน่นอนครับร้านเราไม่ใช่เอาค้อนตีนะร้านเรามีบงมีบล็อกแม่พิมพ์มีเครื่องเครื่องกลึงต่างๆนะครับเนี่ย การซ่อมจะออกมาสวยงามอันนี้ก็เป็นรถ automatic ครับ automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ต่อไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับการรีวิวต่างๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้พูดชื่อรุ่นแล้วเพราะเวลาบางครั้งเอาคลิปไปลงใน TikTok เนี่ยแหละ เอาคลิปไปลงใน TikTok ไม่รู้ว่ามันแจ้งลิขสิทธิ์อะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันแจ้งลิขสิทธิ์อะไรผมก็เลยจะหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อรุ่นล้อแม็กและ หลีกเลี่ยงก็คือจะไม่เอ่ยชื่อรุ่นล้อแม็กแล้วครับก็ท่านใดสนใจก็ลองแชทพูดคุยสอบถามได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามยินยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับลองแชทหรือลองโทรมาสอบถามได้เลยครับ ลองแชทหรือลองโทรมาสอบถามได้เลยอันนี้เป็นการซ่อมนะครับลูกค้าขอบแม็กเปิดขอบแม็กยิ้มมา แต่อันนี้ยิ้มออกมาเยอะครับยิ้มออกมาเยอะเราก็เลยทำการดัดคืนแล้วเราก็มีการกลึงแต่งนิดหน่อย นะครับกลึงแต่งนิดหน่อยเพื่อให้ได้ระยะอย่างที่ผมบอกอะครับขอบแม็กมันเปิดมาบริเวณนี้ แต่ว่า รอบๆข้างอะครับรอบๆข้างอะ แม็กมันก็จะเพเยอขึ้นมาด้วย สันแม็กมันก็จะเพเยอขึ้นมาด้วยถึงมันจะเสียหายแค่ตรงเนี้ย แต่ว่าขอบแม็กบริเวณใกล้ใกล้เคียงเนี่ยบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันก็จะเพเยอขึ้นมาด้วยนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการกลึงแต่งกลึงเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้ล้อเนี่ยมันหมุนนิ่ง แต่นี้โทษทีมันเป็นล้อหลังนะมันไม่มีลูกปืน เนี่ยครับพอมันไม่มีลูกปืนแล้วเนี่ยมันหมุนไม่ได้มันหมุนแล้วมันแกว่งเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันหมุนแล้วมันแกว่งนะครับจะหมุนให้ดูไม่ได้ เลยหมุนให้ดูไม่ได้แต่รับประกันนะครับเอาไปขึ้นรถแล้วเนี่ยขึ้นนิ่งแน่นอนเพราะตอนที่เราทำเราขึ้นเครื่องกลึงเนี่ยมันนิ่งๆเลย อ่านี่นะครับ ล้อแม็กร้อยยี่สิบห้าซีซี ล้อแม็กเสียหายการซ่อมล้อแม็กเนี่ยครับนึกถึงรังสิตทำสีล้อได้เลยครับติดต่อแชทพูดคุยได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตคลิปผลงานการทำสีการซ่อมล้อแม็กต่างๆให้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ